สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอัปเดตต่อนะคะ มาเที่ยวเบอร์ลินกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูโรงแรมกันเลยนะคะ International นะคะ โรงแรมจะสวยเหมือนที่เมืองไทยเราไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะขณะที่เช็คอินอยู่นี่นะคะ เราก็ดูรอบๆไปก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงมั่งเนาะ ข้างล่างก็โล่งนะคะ โอโถงอยู่เนาะ แต่เราก็แบบถ่ายรูปก็แบบแอบๆหน่อยนะคะ เพราะมีแขกนั่งอยู่นะคะ ความเป็นส่วนตัวสำคัญนะคะ เยอรมันเนาะข้างของบันไดก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นนะคะ ขึ้นชั้นบนนะคะ ก็สวยงามอยู่เนาะ ตอนนี้พี่มาอยู่ตรงลิฟต์แล้วนะคะ รอลิฟต์อยู่นะคะ เราก็ถ่ายย้อนไปตรงที่เรานั่งอยู่เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงชั้นสี่แล้วนะคะ ห้องที่เราพักนะ ข้างหน้าก็โล่งนะคะ โอโถง นี่คือทางเดินเข้าไปนะคะเป็นห้องของเรานะ เราก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่เลี้ยวอีกนะคะ นี่ไงห้องของเราอยู่ตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะอ๋อ ลืมบอกทุกคนนะคะ พี่พักห้องสวีทนะคะ ราคาก็จะระดับหนึ่งเนาะเปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นบาร์เล็กๆนะคะ เอาไว้นั่งเขียนหนังสือนั่งทานอาหารได้นะคะ สวยงามค่ะทุกคน มีที่ชงกาแฟกาน้ำร้อนเรียบร้อยอยู่ตรงนี้นะคะ เรามองผ่านเข้าไปอีกก็จะเป็นโซฟานะคะ ที่นั่งเล่นเนาะ นั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็ตู้ทีวีนะคะ ทีวีอยู่ข้างบน แล้วก็มีตู้เย็นอยู่ด้วยนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สองตู้นะคะ แบ่งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะ ก็มีไม้แขวนนะคะ สวยงามเป็นระเบียบรอเราอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนก็มีเตียงนะคะ มีขนมวาง มีหัวเตียงนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ อยู่ในห้องนอนสวยงามค่ะทุกคน แล้วก็มีที่เขียนหนังสือด้วยนะคะ ทีวีข้างในก็มีอีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่รีดผ้านะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ตามราคาก็เหมาะสมนะ ชอบมากในตรงนี้ โต๊ะเครื่องแป้งใหญ่มากค่ะทุกคน เขียนหนังสือได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันนะคะ ว่าเป็นไงมั่ง ตัวนี้ก็โถส้วม มีที่ล้างก้นให้ด้วยนะคะ อ่างอาบน้ำ จัดเป็นระเบียบทุกอย่างนะคะ เรามาถึงเราก็เช็คก่อนนะคะ ดูขาดอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง ดูทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ ก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ มีเก้าอี้ไว้นั่งด้วยนะคะ สวยงามค่ะ ห้องน้ำผ้าเช็ดตัวก็โอเค มีครบทุกอย่างแล้วค่ะ เรานั่งพักดื่มกาแฟกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปดูข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอาหารกันเลยนะคะ เป็นอาหารเช้านะคะ เราก็จองไว้สองวันนะ คือวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็วันต่อไปนะ ส่วนวันนี้เราก็มาถึงเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปกินอาหารข้างนอกกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ ห้องอาหารสวยหรูมากใช่ไหมคะ ทางเดินสองข้างทางนี่เขาก็จัดที่นั่งไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีห้องเข้าไปสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ห้องประชุมห้องสัมมนาก็อยู่ชั้นนี้เลยค่ะทุกคน ดูความสวยงามของห้องนะคะ เซ็นทรัลค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกันกับโรงแรมนะคะ เพราะว่าตรงโรงแรมอยู่เป็นสี่แยกเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราข้ามถนนออกมาก็เป็นเซ็นทรัลเรามาดื่มกาแฟค่ะ มากินไอศครีมกันนะคะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะคะ ตั้งแต่มีโควิดมานะคะ ไม่ว่าที่ไหนเนาะเงียบเหงามากค่ะทุกคน แถวบ้านพี่ห้างก็ปิดเป็นแถวนะคะ ไม่ว่าที่ไหนนะคะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นหน้าหนาวด้วยนะคะ ช่วงนี้หนาวมากค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เดินช็อปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็กลับโรงแรมนะคะ ไปพักผ่อนเนาะ ตอนเย็นเราก็มากินอาหารกันนะคะ เป็นร้านอาหารของบราซิเลียนนะคะ สั่งสเต็กค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ สลัดก็อร่อย ขนมปังเขาก็อร่อยนะคะ ดื่มกับไวน์นะ เป็นโอกาสดีจริงๆค่ะทุกคนได้มาทานอาหารบราซิเลียนกันนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ